สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยฮานอยสูตร 2 ตัวรูด ในงวดประจำวันที่ 2 มีนาคม 2568 ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลของงวดประจำวันที่ 1 นะครับผม สำหรับวันที่ 1 แอดมินให้อยู่ที่ 0 กับ 6 นะครับผม สำหรับแนวทางนะครับผมมา 6886 นะครับผมในรอบเฉพาะกิจ แล้วก็ 05 ในรอบพิเศษนะครับผม สำหรับในรอบปกตินะครับผม 68 ตัวเก่าตัวเดิมนะครับผม ในรอบ VIP 06 ตัวเน้นตัวเจาะตัวเด่นนะครับผม สำหรับ FC พี่น้องที่อยู่ในไลน์กลุ่มนะครับผม จะได้ 83 นะครับผม 3 ตัวแตกนะครับผม 863 ก็แสดงความยินดีนะครับผมกับ FC พี่น้องที่มีความโชคดีนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ 2 ชอบก็ค่อยตามนะครับผม ตัวเลขแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับผม แอดมินใจอยู่ที่ 3 กับ 8 สำหรับ 3 มี 3 2 3 4 3 5 3 6 และก็ 3 7สำหรับ 8 นะครับผม 8 มี 80 82 84 85 และก็ 87 สำหรับตัวกันนะครับเป็น 04 สำหรับ 3 ตัวนะครับผมมี 5 สายเบิ้ลนะครับผมเบิ้ล 1 1 2 2 3 3 5 5 แล้วก็ 8 8 สำหรับ 3 ตัวนะครับผม 5 3 2 1 3 4 280 และก็ 182 FC พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกด love กดไลค์กดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ FC พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ